ทรัมป์จัดหนักโลกค่ะ ร่อนจดหมายเรียกเก็บภาษีก่อนถึงเส้นตาย ไทยโดนด้วย 36% เท่าเดิม
This is Liberation Day. We began to
หลังจากที่ดีลรอบแรกไม่ประสบความสำเร็จ
make America wealthy again.
ถือเป็นพายุหรือว่าสึนามิลูกใหญ่ที่ไทยจะต้องเจอ เศรษฐกิจในทุกๆด้านล้วนส่งผลกระทบอย่างหนัก Money Trick กับอิงค์ กชพันธ์จะมาเล่าให้ฟังค่ะ เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมนะคะ ตามเวลาในท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ มีการร่อนจดหมายเรียกเก็บภาษีศุลกากรนะคะ ไปทั้งหมด 14 ประเทศทั่วโลก หนึ่งในนั้นคือประเทศไทยค่ะ โดน 36% เท่าเดิม โดยมีผลนะคะในวันที่ 1 สิงหาคม 2568 แต่ว่าอัตราภาษีอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีการเจรจาการค้าใหม่และได้ข้อตกลงในเร็วๆนี้ โดยในจดหมายที่ระบุถึงประเทศไทยนะคะ มีการจ่าหน้าซองแล้วก็จั่วหัวนะคะ ถึงรักษาการนายกรัฐมนตรีก็คือนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจค่ะ โดยโดนัลด์ทรัมป์นะคะบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งในการที่จะทำการค้ากับประเทศไทย และจะยังคงทำการค้ากับไทยต่อไป แต่ว่าจะต้องเกิดสมดุลทางการค้ามากขึ้นโดยเนื้อความในจดหมายนะคะ สรุปใจความสำคัญหรือว่าหัวใจสำคัญของการจัดเก็บอัตราภาษีที่ 36% ไว้แบบนี้ค่ะ เราต้องเลิกขาดดุลการค้าในระยะยาวและต่อเนื่องนี้ ซึ่งเกิดจากภาษีศุลกากร นโยบายที่ไม่ใช่ภาษีศุลกากร และอุปสรรคทางการค้าของประเทศไทย โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2568 สหรัฐจะเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากไทยในอัตรา 36% สำหรับสินค้าทุกประเภทที่ส่งเข้าสหรัฐ ซึ่งไม่รวมภาษีรายหมวดหมู่ที่มีอยู่แล้ว และสินค้าที่ผ่านการส่งต่อจากไทยเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีที่สูงขึ้น จะถูกจัดเก็บภาษีในอัตราเดียวกันนี้ และหากประเทศไทยหรือว่าบริษัทที่อยู่ในประเทศไทยตัดสินใจที่จะผลิตหรือว่าประกอบสินค้าภายในสหรัฐอเมริกา และสหรัฐจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่ออนุมัติขั้นตอนต่างๆ อย่างรวดเร็วมืออาชีพ แต่หากประเทศไทยนะคะ ตัดสินใจที่จะเก็บภาษีตอบโต้ ไม่ว่าอัตราใดก็ตาม สหรัฐจะไม่เจรจาแล้วค่ะ และจะเดินหน้าเก็บภาษีศุลกากรของไทยในอัตราที่กำหนดไว้ก็คือ 36% ต่อมานายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังตอบคำถามเรื่องนี้กับผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลถึงการได้รับจดหมายเรียกเก็บอัตราภาษี 36% บอกว่าทีมเจรจาและรัฐบาลจะยังคงเดินหน้าปิดดีลการค้าให้ได้ภายในวันที่ 1 สิงหาคมหรือว่าก่อนวันที่ 1 สิงหาคมมีความหวังและเชื่อมั่นว่าเราจะถูกเก็บอัตราภาษีต่ำกว่า 36% ตอนนี้จะทำการบ้านให้หนักขึ้นจะประชุมทุกวันนะคะแล้วก็นายพิชัยยังบอกด้วยว่าพร้อมที่จะเดินทางไปสหรัฐเพื่อเจรจาตลอดเวลาต่อมามีการโพสต์ Facebook ด้วยค่ะบอกว่าทีมเจรจาสู้ไม่ถอยและจะสู้ต่อไปในการปิดดีลการค้าค่ะ
ผมก็ยังมั่นใจครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยครับอัตราภาษีเนี่ยมันก็จะอยู่ในจุดที่เราสามารถเข้าไปในกลุ่มที่เขาเรียกว่า peer และสามารถแข่งขันได้ มันจะโดน 36 หรือไม่ยังไม่รู้ <laughs> อาจจะโดนเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าคงจะเห็นด้วยนะครับว่าข้อเสนอที่เราไปเนี่ยเราเป็นข้อเสนอที่เขาเรียกว่า good faith นะครับบนความเปิดเผย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราให้ไปเนี่ยเราต้องคำนึงนะครับว่าเวลาเราให้เขาผู้ที่เกี่ยวข้องก็จะมีอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานก็ต้องทำงานให้แต่ละฝ่ายเนี่ยนะครับเข้าใจและยอมรับได้ แน่นอนครับต้องมีแผนสำรองหมดครับไม่ว่าจะเป็น 36 หรือต่ำกว่า ต่อให้ต่ำกว่า 36 ก็ต้องมีแผนสำรอง เพราะว่าวันนี้การค้าขายโลกใบนี้มันต้องปรับกันใหม่ เราก็ต้องมั่นใจสิครับ เพราะว่าการที่เรายื่นข้อเสนอเนี่ยมันอธิบายได้ วัดผลได้ ดูแล้วปฏิบัติได้ ได้ผลที่ต่อเนื่อง นะครับ ไม่ใช่ทำทำหายหายอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็มั่นใจเพราะว่าเวลาเราเสนออะไรเนี่ยเราก็ต้องเสนอในสิ่งที่เรียกว่า เรารับปากไปเฉยๆไม่ได้ครับ มันก็ต้อง น่าจะปฏิบัติได้ด้วยครับ
ถ้าย้อนดูประเทศที่สามารถปิดดีลการค้ากับสหรัฐได้ในช่วงที่ผ่านมา มีเพียง 2 ประเทศในโลกนี้เท่านั้นค่ะ ก็คือสหราชอาณาจักรกับเวียดนาม มาเริ่มกันที่เวียดนาม เวียดนามเพิ่งปิดดีลการค้าไปสดๆร้อนๆเลยค่ะ เป็นประเทศแรกในอาเซียนด้วย ซึ่งสหรัฐยื่นข้อเสนอแบบนี้ จะลดอัตราการเก็บภาษีศุลกากรจากเวียดนามจาก 46% เหลือ 20% ขณะที่สินค้าส่งผ่านจะเก็บในอัตราภาษี 40% ข้อแลกเปลี่ยนก็คือสินค้าของสหรัฐอเมริกาถ้าเข้ามาขายในตลาดเวียดนามจะต้องเป็นภาษี 0% ส่วนชาติแรกที่มีการปิดดีลการค้าได้สำเร็จของโลกคือสหราชอาณาจักร ซึ่งตรงนี้เองสหรัฐอเมริกาจะยังคงอัตราภาษีศุลกากรนำเข้าไว้ที่ 10% แล้วก็มีการขยายช่องทางเกี่ยวกับสินค้าเกษตรแบบพอประมาณ นอกจากนี้ยังมีดีลในเรื่องของการส่งออกสินค้าประเภทรถยนต์ คือสินค้ารถยนต์ที่ส่งออกจากสหราชอาณาจักรไปยังสหรัฐอเมริกา รวมถึงสินค้าประเภทเหล็กและอลูมิเนียม จะมีการลดอัตราภาษีในระดับที่พอประมาณด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีข้อตกลงในเรื่องของสินค้าที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกามายังสหราชอาณาจักรลดลงจาก 5.1% เหลือ 1.8% กลับมาดูที่ผลกระทบที่กำลังจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยนับจากนี้ค่ะ ซึ่งเป็นมุมมองของ2นักเศรษฐศาสตร์ก็คือคนแรก ดร.พิพัฒน์จาก KKP ดร.พิพัฒน์มองว่าสินค้าที่จะได้รับผลกระทบอย่างหนักก็คือสินค้าเกษตร โดยเฉพาะภาคปศุสัตว์ แต่ว่าเราไม่มีทางเลือกค่ะ เราต้องเจรจาเท่านั้น เพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นการโดนภาษี 36% จะส่งผลกระทบต่อภาคการส่งออกแบบมหาศาล ตรงนี้เองค่ะ ภาคการส่งออกต้องบอกว่ามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อ GDP และการเติบโตของเศรษฐกิจไทย ซึ่งมีโอกาสดาวไซด์นับจากนี้ ข้อเสนอก็คือภาคการคลังจะต้องมีการเจรจาที่ตรงจุดมากยิ่งขึ้น เจาะไปที่หัวใจสำคัญของการเจรจามากยิ่งขึ้น ส่วนภาคการเงินค่ะ จะต้องมีการผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน
สิ่งที่น่าจะ sensitive ที่สุดทั้งสหรัฐและต่อทั้งไทยเนี่ยนะครับก็คือภาคเกษตรนะครับก็คือเขาเขียนมาค่อนข้างเยอะนะครับว่าเราเนี่ยมีมาตรการกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีนะครับในอุตสาหกรรมเช่นหมูไก่ ผลิตภัณฑ์นม แล้วก็เนื้อนะครับแล้วก็ ถั่วเหลืองข้าวโพดอะไรพวกนี้ผมคิดว่าประเด็นพวกนี้เป็นประเด็นที่เขาบ่นมานานนะครับงั้นก็น่าจะเป็นประเด็นที่เขาอยากได้แต่แน่นอนว่าประเด็นอุตสาหกรรมเหล่านี้ sensitive ค่อนข้างมากนะครับ sensitive ต่อทั้งจำนวนเกษตรกรที่เกี่ยวข้องนะครับถ้าเราเปิดตลาดกลุ่มนี้มีผลกระทบแน่ๆงั้นตอนนี้เขากำลัง force ให้เราต้องเลือกแหละครับ ผลเนี่ยนะครับ เรามองได้2แบบนะครับคือมองในแง่ของเศรษฐกิจผลต่อเศรษฐกิจนะครับกับผลต่อ ชีวิตเป็นอยู่ของประชาชนนะครับซึ่งถ้าเรามองในแง่เศรษฐกิจเนี่ยครับแน่นอนว่าภาคการส่งออกเนี่ยนะครับมีผลต่อเศรษฐกิจเยอะกว่าภาคเกษตรเพราะภาคเกษตรทั้งกลุ่มเนี่ยมีผลแค่ประมาณสัก 8% ของ GDP นะครับในขณะที่ภาคการผลิตภาคส่งออกเนี่ยใหญ่กว่านะครับแต่ปัญหาคือว่า ถึงแม้ว่าจะมีผลกระทบต่อ GDP น้อยเนี่ยมันกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนเนี่ยเยอะกว่าเยอะเลยนะครับเพราะในภาคเกษตรเนี่ยมี การจ้างงานเนี่ยประมาณสัก 30% ของแรงงานทั้งหมดนะครับถ้าลองนึกภาพว่าไปกระทบต่อฟาร์มหมูนะครับกระทบต่อผู้เกษตรกรผู้ปลูกถั่วเหลืองนะครับแน่นอนเราพูดถึงคนเป็นหลักแสนคนงั้นคำถามมันคือเราต้องมีกลไกยังไงที่ไปลดผลกระทบหรือมีการชดเชยผลกระทบกับคนที่รับผลกระทบนะครับคือเขากำลังวางเราอยู่ใน position ที่ไม่ง่ายเลยครับก็คือเราต้องเลือกทางใดทางหนึ่งซึ่งทั้งสองทางเลือกเนี่ยมีผลกระทบต่อทางทั้งเศรษฐกิจและชีวิตความเป็นอยู่อย่างมหาศาลนะครับ
ส่วนดร.กอบศักดิ์จากธนาคารกรุงเทพมองว่าการเจรจาในรอบแรกกับสหรัฐอเมริกานั้นไม่ใช่ข้อตกลงที่ดีไม่ใช่กู๊ดดีลหลังจากนี้รัฐบาลจะต้องทำการบ้านให้หนักยิ่งขึ้นเพื่อการเจรจารอบที่2ค่ะตอนนี้ไทยเสียเปรียบเวียดนามอยู่ค่อนข้างมากผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือแน่นอนภาคการส่งออกได้รับผลกระทบอีกอันนึงก็คือเรื่องของนักลงทุน มีโอกาสที่นักลงทุนจะหนีการลงทุนจากประเทศไทยเพราะว่าเรามีการเก็บอัตราภาษีสูงกว่าเวียดนาม 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ สูงกว่ามาเลเซียซึ่งถูกเก็บ 25% ตรงนี้เองค่ะทำให้นักลงทุนที่กำลังจะตัดสินใจเข้ามาตั้งโรงงานในประเทศไทยอาจจะไม่ได้มองประเทศไทยอีกต่อไป ขณะที่มุมมองจากคุณกรณ์ จาติกวณิชค่ะซึ่งก็คืออดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าการเจรจากับสหรัฐนั้นยากมากสหรัฐถือไพ่เหนือกว่าเรามาโดยตลอดเรายืนยันว่าเราจะมีการเจรจากันแบบวินวินแต่ที่ผ่านมานะคะสหรัฐเสียเปรียบในเรื่องของดุลการค้ากับไทยครั้งนี้เขาก็เลยอยากจะวินเพียงคนเดียวค่ะซึ่งไทยและทีมเจรจานั้นอ่านเกมนี้ไม่ขาด คุณกรณ์บอกด้วยนะคะว่าที่สำคัญคือรัฐบาลได้เตรียมแผนรองรับสถานการณ์นี้ไว้อย่างไรอันดับแรกรัฐบาลควรทบทวนการพิจารณางบประมาณปี 69 ทั้งหมด แหล่งรายได้การใช้จ่ายหากรัฐบาลยังทำทุกอย่างเหมือนเดิมคนไทยจะเดือดร้อนหนักมากอันดับที่ 2 ควรระวังผลต่อดุลบัญชีเดินสะพัดของประเทศหากเราเริ่มขาดดุลอย่างต่อเนื่องในขณะที่การลงทุนจากต่างประเทศก็ลดลงประเด็นเรื่องเสถียรภาพจะเริ่มมีความสำคัญ
Our top priority will be to and freedom.
ทีนี้เรามาดูกลุ่มประเทศอาเซียนแล้วก็กลุ่มประเทศในเอเชียกันบ้าง ว่าหลังจากที่เขาได้รับจดหมายจากทรัมป์แล้วนั้น เขาถูกเก็บอัตราภาษีศุลกากรกันเท่าไหร่บ้าง หลังจากที่ไทยเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเท่าเดิมก็คือ 36% ยังมีประเทศที่สูงกว่าเราก็คือสปป.ลาวจาก 48% เหลือ 40% เมียนมา 44% เหลือ 40% แม้ว่าจะยังสูงกว่าเราค่ะ แต่ว่าเขาถูกปรับลดลงมา ขณะที่กัมพูชาก็ลดลงเช่นเดียวกันจาก 49% เหลือ 36% เท่ากับเรา ส่วนประเทศที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือเราไทย 36% และอินโดนีเซีย 32% เท่าเดิม เกาหลีใต้ 25% ส่วนประเทศที่ถูกปรับขึ้นอัตราภาษีศุลกากร อย่างเช่น ญี่ปุ่น 24% เป็น 25% และมาเลเซีย 24% เป็น 25% เช่นเดียวกัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลจะเห็นได้ว่าไทยแม้ว่าจะไม่ถูกปรับลดหรือว่าปรับขึ้น แต่ยังคงอยู่ที่ 36% สูงกว่าคู่แข่งในอาเซียนที่สำคัญอย่างเวียดนาม มาเลเซีย และอินโดนีเซียค่ะ
Other president at this point, They'll be in the neighborhood of 25%.
การที่ประเทศไทยได้รับจดหมายจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในการยังคงเก็บอัตราภาษีศุลกากรไว้ที่ 36% ถือเป็นการวัดฝีมือทีมเจรจาจากประเทศไทยหรือว่าทีมไทยแลนด์ วัดฝีมือรัฐบาลจากนี้ค่ะ ก่อนที่จะถึงวันที่ครบกำหนดที่เป็นผลก็คือวันที่ 1 สิงหาคม ว่าการปิดดีลการค้าจะยังคงเกิดขึ้นหรือไม่รัฐมนตรีพิชัยบอกว่าเรายังคงมีความหวังที่จะเจรจาและเชื่อว่าเราจะถูกเก็บอัตราภาษีต่ำกว่า 36% ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องจับตานับจากนี้ เพราะว่าอัตราภาษี 36% นั้นสร้างผลกระทบลูกใหญ่ให้กับทุกๆมิติของประเทศไทยนับจากนี้อย่างแน่นอนถ้าชื่นชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ทุกๆช่องทางของ PPTV Wealth ด้วยค่ะ